โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสุราษฎร์ธานี สื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันอีกครั้งค่ะ กับ Teacher จิราพรในรายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ และสำหรับในภาคเรียนที่ 2 นะคะ เราจะเริ่มด้วยหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เรื่องของวัสดุรอบตัวเรา ซึ่งในหน่วยนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยเนื้อหาต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 ก็คือ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์ค่ะ 2. สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน และ 3 ค่ะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุมากลับมาใช้ใหม่ค่ะ และ topic ในวันนี้นะคะก็คือเรื่องของวัสดุชนิดต่างๆ และสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักวัสดุกันก่อนเลยค่ะ วัสดุนะคะก็คือสิ่งที่นำมาทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ค่ะ วัสดุรอบตัวเรานะคะ มีทั้งวัสดุจากธรรมชาติ และก็วัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาค่ะ วัสดุจากธรรมชาตินะคะ ก็ได้แก่หิน ดิน ไม้ ขนสัตว์ ใยธรรมชาติ และก็ยางธรรมชาติค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือตัวอย่างของวัสดุที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็คือวัสดุสังเคราะห์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นพลาสติก เส้นใยสังเคราะห์ โฟม และก็ยางสังเคราะห์เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูสมบัติของวัสดุกันค่ะ สมบัติของวัสดุนะคะ ได้แก่ความยืดหยุ่น ความแข็งของวัสดุ ความเหนียวของวัสดุ การนำไฟฟ้าของวัสดุ การนำความร้อนของวัสดุ และก็การดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นสมบัติของวัสดุค่ะ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปค่ะเรามาดูสมบัติความยืดหยุ่นกันค่ะ ความยืดหยุ่นนะคะ หมายถึงลักษณะที่วัตถุนั้นนะคะ สามารถกลับคืนรูปร่างทรงเดิมได้ค่ะ หลังจากที่แรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ หยุดกระทำต่อวัตถุนั้นค่ะ ต่อไปค่ะ ความแข็งของวัสดุค่ะ ความแข็งนะคะ หมายถึงความทนทานต่อการตัดและการขูดขีดนะคะ วัสดุที่มีความแข็งมากนะคะ จะทนทานต่อการขูดขีดมากค่ะ เช่นตะปูกับไม้นะคะ เมื่อเราเอาตะปูนะคะ ไปขูดกับไม้ เราก็จะพบว่าไม้เกิดรอย นั่นก็แสดงว่าวัสดุนะคะที่เกิดรอย จะมีความแข็งน้อยกว่าวัสดุที่ไม่เกิดรอยค่ะ แสดงว่าตะปูมีความแข็งมากกว่าไม้ค่ะ และ Teacher นะคะก็มีวิดีโอสั้นๆค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักเรียนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เอาแก้วน้ำกับแผ่นพลาสติกมาแล้ว เราจะทดสอบหาความแข็งกับความแข็งแรงได้ยังไงเหรอครับ
เริ่มจากการทดสอบความแข็งก่อนก็แล้วกัน พี่จะใช้เหรียญบาทนี่แหละ มาทดสอบความแข็งของแก้วกับพลาสติก
เหรียญบาทเนี่ยนะพี่ มันจะทดสอบความแข็งได้ไงล่ะครับ
ฮ่าง่ายมากเลยน้องเอ๋ย ก็ทำแบบนี้ไงล่ะ อ้าว เจมส์ลองดูซิว่าตรงพื้นผิวของแก้วน้ำกับแผ่นพลาสติกมีอะไรแตกต่างกันบ้างไหม
เหมือนบนแผ่นพลาสติกจะมีรอยขูด แต่บนแก้วน้ำไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าแผ่นพลาสติกมีความแข็งน้อยกว่าเหรียญ ดังนั้นเมื่อถูกเหรียญขูดแรงๆที่พื้นผิว แผ่นพลาสติกก็เลยเกิดเป็นรอยขึ้นได้
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า แก้วมีความแข็งมากกว่าเหรียญใช่ไหมครับ เพราะแก้วถูกเหรียญขูดแล้วที่พื้นผิวไม่เป็นรอยอะไรเลยอะ
ถูกต้องเลยเจมส์
ต่อไปค่ะ ความเหนียวของวัสดุค่ะ ความเหนียวของวัสดุนะคะก็คือความสามารถของวัสดุในการทนทานต่อแรงที่มากระทำค่ะทำให้วัสดุนั้นนะคะ แยกขาดออกจากกันพอดีค่ะ ยิ่งวัสดุนั้นนะคะมีความสามารถในการรับน้ำหนักมากเท่าไหร่นะคะ ก็แสดงว่าวัสดุนั้นค่ะ มีความเหนียวมากเท่านั้นค่ะ ต่อไปเราไปดูวิดีโอเพิ่มเติมความรู้กันเลยค่ะ
ความเหนียวก็คือ ความสามารถของวัสดุที่ทนทานต่อแรงที่มากระทำให้เนื้อวัสดุแยกขาดออกจากกันพอดีนะ่ะ อย่างในกรณีของถุงกระดาษ ถุงพลาสติก และถุงผ้า ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว ถุงผ้ามีความเหนียวมากที่สุด เพราะมันฉีกขาดได้ยากที่สุด
แล้วถุงกระดาษที่ฉีกขาดได้ง่าย ก็เป็นวัสดุที่มีความเหนียวน้อยกว่าถุงพลาสติกใช่ไหมครับ
เจมส์เข้าใจถูกแล้วล่ะ
ต่อไปค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะ เป็นสมบัติในการยอมให้ประจุไฟฟ้าผ่านได้ค่ะ ซึ่งนะคะวัสดุแต่ละชนิดจะมีการนำไฟฟ้าที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปค่ะ การนำความร้อนของวัสดุค่ะ การนำความร้อนของวัสดุนะคะ เป็นการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่ะ วัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนผ่านได้ดี ตัวนำความร้อนมักจะเป็นโลหะ เช่นเงิน ทองแดง และก็ทองคำค่ะ ส่วนวัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนผ่านได้ไม่ดี เราเรียกว่าฉนวนความร้อน เช่นพวกพลาสติก ไม้ แก้ว ผ้า ยาง กระเบื้อง เป็นต้นค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนะคะ จะมีการดูดซับน้ำที่แตกต่างกันค่ะ วัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ ก็ได้แก่พวกฟองน้ำ ผ้า กระดาษชำระ และก็กระดาษเป็นต้นค่ะ ต่อไปค่ะ วัสดุที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ ก็ได้แก่ไม้ โฟม ยาง แล้วก็พลาสติกค่ะ หลังจากที่เราจบเนื้อหากันแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดหลังเรียนกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวถึงวัสดุได้ถูกต้องกอไก่ สิ่งที่นำมาทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ขอไข่ สิ่งที่ไม่สามารถนำมาทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ข้อที่ 2 ข้อใดคือวัสดุจากธรรมชาติกอไก่ไม้ ขอไข่พลาสติก คำตอบก็คือกอไก่ไม้ค่ะ ข้อที่ 3 ข้อใดคือวัสดุสังเคราะห์ทั้งหมดกอไก่ใยสังเคราะห์พลาสติก ขอไข่ทรายไม้ คำตอบก็คือกอไก่ใยสังเคราะห์พลาสติกค่ะ ข้อที่ 4 วัสดุชนิดใดสามารถดูดซับน้ำได้กอไก่ไม้ ขอไข่ผ้า คำตอบก็คือขอไข่ผ้าค่ะ ข้อที่ 5 วัสดุชนิดใดไม่สามารถดูดซับน้ำได้กอไก่พลาสติก ขอไข่กระดาษ คำตอบก็คือกอไก่พลาสติกค่ะ ในวันนี้นะคะ เนื้อหาก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เรามาเจอกันอีกครั้งในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ